สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงสุภาการนิยามานนท์ค่ะ คอลลาเจนเพียวๆค่ะ มีส่วนประกอบของคอลลาเจนนะคะ ทั้งหมด สาม type ซึ่งแต่ละ type เนี่ยก็มีประโยชน์ที่ค่อนข้างแตกต่างกัน อย่าง type ที่หนึ่ง type ที่สามค่ะ จะช่วยในเรื่องของผิวหนังดวงตา type ที่สองเนี่ยค่ะ จะเน้นไปเรื่องของกระดูกและข้อค่ะ ซึ่งการทานคอลลาเจนที่เป็นแบบ pure เนี่ยจะไม่มีส่วนประกอบอื่นๆที่มาทำให้ดูดซึมได้น้อยลง เหมือนรบกวนการดูดซึมค่ะ อย่างที่บอกไปว่าคอลลาเจนจากหมูเนี่ยค่ะจะมีองค์ประกอบของคอลลาเจนเนี่ยทั้งหมด สาม type เลย ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของผิวเนี่ยก็จะเน้นที่ type หนึ่ง type สาม โดยคอลลาเจนจากหมูนะคะก็มีงานวิจัยรองรับในเรื่องนี้ว่าทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นได้มากขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าในเรื่องของผิวและดวงตาค่ะจะเน้นไปที่คอลลาเจน type หนึ่ง type สาม ถ้าเป็นคอลลาเจนในส่วนของ type สองเนี่ยค่ะจะในเรื่องของกระดูกและข้อค่ะ ซึ่งการทานทั้งสาม type เนี่ยก็ได้รับประโยชน์ครบถ้วนแน่นอนค่ะ ต้องบอกงี้ก่อนค่ะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยที่เราทานหมูแล้วอ้วนเนี่ยด้วยเพราะว่ามีองค์ประกอบของโปรตีนและไขมัน ซึ่งในส่วนของไขมันเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้อ้วน ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยค่ะเป็นโปรตีนที่สกัดจากหมู มันก็จะไม่ทำให้อ้วนค่ะ ค่ะ คอลลาเจนที่มาจากหมูนะคะ ก็จะมีองค์ประกอบของคอลลาเจนเนี่ยครบทั้งสาม type ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไป บางในบางแบรนด์บางยี่ห้อเนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่ type สอง เป็นเรื่องของกระดูกและข้อ แต่สำหรับคนที่ต้องการเน้นในเรื่องของผิวเนี่ยค่ะ ก็จะเน้นไปที่ type หนึ่ง type สาม ก็เลือกตามความเหมาะสมความต้องการของแต่ละบุคคลค่ะ ค่ะ ถ้าอยากจะเลือกทานคอลลาเจนนะคะ ก็ควรจะเลือกทานคอลลาเจนให้ครบตาม สาม type นะคะ type หนึ่ง type สอง type สาม โดยที่ type หนึ่ง type สามเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกไปก็คือจะเน้นในเรื่องของดวงตาในเรื่องของผิวค่ะ ส่วน type สองเนี่ยจะเรื่องจะเน้นในเรื่องของกระดูกและข้ออย่างนี้ค่ะ ก็ในส่วนของคอลลาเจนหมูนะคะ ก็มีคอลลาเจนครบทั้ง สาม type แล้วก็เมื่อเทียบกับคอลลาเจนในส่วนที่เป็นของปลาแล้วเนี่ย เรื่องของความคาวเนี่ยก็จะน้อยกว่าค่ะ